อันนี้รับทำกระจกอลูมิเนียมนะครับ นี่คือบานตู้เค้กอเมซอนกระจกสุญญากาศ เป็นอย่างนี้นะครับ ตู้เค้กเราก็รับนะครับ นี่เราก็ใส่ กระจกเข้าไปนะครับ อันนี้ ที่เสร็จแล้ว อันนี้คือบานใหญ่เป็นบานตู้เค้กอยู่นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษทำขึ้นเพื่อให้ FC ทุกคนที่ติดตามช่องอาจารย์จักษุทิพย์พิชิตกรรม คลิปนี้จะเป็นคลิปการพยากรณ์เกี่ยวกับคนที่เกิดทุกข้างขึ้นทุกข้างแรมปี 2565 โดยอาจารย์จะใช้ไพ่สำรับกลางเปิดแค่ 3 ใบเท่านั้น เดี๋ยวเราไปรับชมคำพยากรณ์กันเลยค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนที่เกิดขึ้น 12 ค่ำในปี 2565 นะคะ เราจะใช้ไพ่สำรับกลางเท่านั้นนะ เดี๋ยวดูสิว่าจะได้เศียรอะไร โอ้เป็นแปลกมากเลยที่อาจารย์ดูนี่นะ พระฤาษีอาราลดาบทกับพระฤาษีนาวันออกบ่อยมากไพ่ที่ได้นะ38อันนี้เป็นเศียรของมัจฉานุนะ มัจฉานุมีทุกอย่างเหมือนหนุมานเลย มีฤทธิ์มีกายอะไรเหมือนกันหมดเลยนะ เพราะเป็นลูกเขานะกับนางสุวรรณมัจฉานะ สู้กันยังไงก็ไม่มีใครแพ้ใครชนะ เพราะว่ามีทุกอย่างเหมือนกันนะ อันนี้เป็นพระฤาษี นาวันที่อยู่ดงพญาไฟ แล้วทุกวันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นดงพญาเย็นในตำนาน แต่อาจารย์บอกเลยนะว่าป่าดงพญาไฟเนี่ยน่ากลัวมาก ถึงจะเปลี่ยนชื่อมาเป็นแค่ดงพญาเย็นแต่ทุกอย่างยังหลายกาจยังน่ากลัวเหมือนเดิม ถ้าให้อาจารย์มองไปมองแต่ให้เข้าไปไม่ไป <laughs> นะ เพราะว่าบางทีมองไปก็น่ากลัวแล้วอะ ไม่รู้จะเอาสังขารไปเสี่ยงทำไม อันนี้เป็นเศียรของ พระอัฏฐานารีสวน ซึ่งครึ่งหนึ่งจะเป็นของพระศิวะครึ่งหนึ่งจะเป็นขององค์พ่อนารายณ์นะคะ คนที่เกิดขึ้น 12 ค่ำเนี่ยก็มีความโชคดีนะมีความโชคดี สุขภาพของคุณจะแข็งแรงนะภายในปีหน้า แต่ว่าบางทีมันก็มีบ้างอ่อนๆแอดๆอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ภาพรวมโดยรวมแล้วมันก็ยังไปได้อยู่นะคะ แล้วทีนี้ อารมณ์ของคุณในปี 65 นี้แหละ มันจะแปรปรวนนะ มันจะเป็นแบบคุ้มดีคุ้มร้ายอึดอัดโมโห อยู่ดีๆก็แบบ อะไรก็ไม่ถูกใจขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่มันก็เหมือนเดิมอะอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้คนที่เกิดขึ้น 12 ค่ำควบคุมเรื่องอารมณ์กับสภาวะจิตใจโดยการภาวนานะ สวดมนต์ นั่งสมาธิ แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วก็ภาวนาทั้งวันนะ ภาวนาไปเลย นั่งเขียนหนังสือทำอะไรต่ออะไรก็ภาวนาพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็แผ่เมตตานะคะ เวลากลางค่ำกลางคืนห้ามไปไหนเด็ดขาดนะ ปี 65 จำไว้ให้ดี เพราะว่า อาจจะมีบางช่วงนะที่ดวงอาจจะตก นะแล้วก็ อาจจะทำให้เราตัดสินใจอะไรผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองจำไว้ให้ดีนะ คุณที่เกิดขึ้น 12 ค่ำในปี 65 จำไว้ว่า อาจจะเกิดการตัดสินใจอะไรผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องการใช้เงินนะคะหรือว่าเอกสารสัญญาค้ำประกันอะไรต่างๆนานานะงดไม่ให้การช่วยเหลือใครทั้งสิ้นไม่ได้เห็นแก่ตัวแต่ว่าเกณฑ์ชะตาอาจจะโดนเล่นงานในเรื่องของพวกนี้ เพราะฉะนั้นคุณอาจมีการใช้เงินโดยการตัดสินใจผิดพลาดแล้วทำให้คุณเกิดหนี้เกิดสินเพิ่มขึ้นแทนที่มันจะใกล้หมดแล้ว ดันแบบไปช่วยคนอื่นเขาดันเมตตามากไปอะไรอย่างเงี้ยเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดสุดท้ายอ่ะสิ้นปีอาจจะแจ็คพอตแตกก็ได้นะคะ ดูคลิปแล้วก็ให้ระวังเพราะอาจารย์ก็ได้แต่ guideline ให้ลักษณะแบบนี้นะคะจะมีแบบว่าตรงบ้างไม่ตรงบ้างเพราะว่าอาจารย์ก็ไม่ได้เอาดวงของใครโดยตรงมาดูนะแต่ก็อยากจะทำคลิปขึ้นมาเพื่อว่า เป็นไกด์ให้ก็แล้วกันนะอันนี้ก็ฟังแล้วก็ไประวังอย่าให้เกิดเรื่องแบบที่อาจารย์บอกแล้วกันเพราะว่าในสิ่งที่ทายไปถ้าเรื่องดีอยากให้เกิดถ้าเรื่องที่ไม่ดีก็ไม่อยากให้เกิดกับใครเลยอะนะคะก็ถึงบอกว่าให้ทุกคนสวดมนต์ไหว้พระและแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะพอเจออะไรมันก็จะเจ็บปวดน้อยลงหรือว่าแคล้วคลาดนะคะ ในส่วนของเรื่อง ความโชคดีก็จะมีบังเกิดกับคนที่เกิดขึ้น12ค่ำเหมือนกันนะคะ แต่ก็อีกนั่นแหละอาจจะเกิดการตัดสินใจผิดพลาดในเรื่องการเงินให้ระวังให้ดีนะส่วนเลขมงคล หรือว่าเลขที่ถูกโฉลกกับ คนที่เกิดขึ้น12ค่ำนะคะให้เน้น ใช้เลข5เลข6แล้วก็เลข8มันจะเป็นเลขมงคลของคุณนะคะทำอะไรไม่ว่าจะไปไหนจะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์จะอะไรก็ตามแต่ก็ให้เน้น3เลขนี้ไว้นะคะแล้วก็จะบังเกิดโชคดีกับคุณนะคะอาจารย์ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ สำหรับ FC คนไหนที่ไม่ทราบข้างขึ้นข้างแรมของตัวเองส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาใต้เมนต์นี้ได้นะคะเดี๋ยวน้องแอดมินเขาจะหาให้แล้วเขาก็จะส่งเป็นลิงก์คลิปไปให้นะคะเราก็เปิดดูได้ค่ะ